วันนี้ราคา บิทคอยน์ และหลายๆเหรียญคริปโตเคอเรนซีอยู่ในขาลงนะครับ มี สองสาม ข่าวที่มาทำปฏิกิริยา ให้กับราคาพวกนี้ อยู่ในขาลงนะครับ ข่าวแรกนะครับเพื่อนๆ Bitcoin and crypto markets slide as U S dollar value climbs. The U S economy's accelerating recovery is helping the value of the dollar rise, which is having a negative impact on crypto prices นะครับ หัวข้อข่าวนี้ดังพอสมควรนะนะครับ มีมีคนรีทวีตเยอะมากเลย สรุปง่ายๆก็คือว่านะครับมีนักวิชาการออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยภายในวันนี้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่า หลังจากที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยนะครับหลายคนคิดว่าการ recovery นะครับให้เศรษฐกิจกลับมาเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงก่อน ที่มันจะมีโรคระบาดเนี่ยมากที่สุดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้เร็วมากๆ ทั้งในเรื่องของ การจำนวนตัวเลขของการตกงานของคนสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ปริมาณการ ซื้อของประชากรของเขาเนี่ยนะครับ พลังของ consumer นะครับ พลังของผู้บริโภคเนี่ยจะกลับมา เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าดีขึ้นอย่างเร็วมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นภาพรวมของการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้เนี่ยมันจะทำให้ ดอลลาร์เนี่ยจะแข็งตัวในขณะเดียวกันนะครับ ก็ทางตลาดคริปโตเคอเรนซีก็อาจจะมี เรื่องของการกระทบในในราคานิดนึงนะครับ นั่นก็เป็นหนึ่งข่าวที่ค่อนข้างที่จะดังเลยในวันนี้นะครับ และอีกข่าวหนึ่งที่เรา เพื่อนๆหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ เรา หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ก็จะเป็นในเรื่องของ Federal Reserve ของอเมริกานะครับ คุณเจอโรม Powell เนี่ย แกเพิ่ง มี webinar นะครับ เมื่อหลายชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีประชุมทางเว็บนะฮะ และแกก็ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ บิทคอยน์ นะครับ แกพูดอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า Crypto assets are very ขออภัยครับ Crypto assets are highly volatile นะครับ and therefore not really useful as a store of value. They're not backed by anything. They're more of an asset for speculation นะครับ แกพูดว่า ในเรื่องของ คริปโตเคอเรนซี เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ volatile นะครับ volatile นี่ก็คือเหมือนกับว่า แปรผันได้ง่ายนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนไม่เที่ยงตรงนะครับ แกบอกว่าแล้วมันก็ไม่มีอะไรมาหนุนหลังอะ นึกภาพไหมฮะ คือแกก็พูดตลกนะ ทั้งทั้งที่ดอลลาร์มันก็ไม่มีอะไรมาหนุนหลังนะอ่ะแต่นั่นก็คือสิ่งที่แกพูด แล้วแกบอกว่ามันเป็น เป็น speculation asset เฉยๆ ก็เป็น ในเรื่องของการเก็งกำไรมากกว่านะเป็นทรัพย์สินของการเก็งกำไรในเชิงการเก็งกำไรมากกว่านะครับ หลายคนก็เข้าไปต่อว่าเยอะนะครับในทาง Twitter เนี่ยนะครับ หลายคนก็มีหลายทฤษฎีหลายความเห็นพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า เฮ้ย Federal Reserve เพิ่งเพิ่งปั๊มเงินเข้ามาเป็นล้านล้านเหรียญเลยเนี่ยนะฮะแล้วจะมาบอกว่า ไอ้บิตคอยน์เนี่ยมันไม่มีอะไรมาหนุนหลังไอ้พูดอย่างนี้ได้ไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าแกจะพูดอะไรนะครับแกคือ chairman ของ Federal Reserve ของประเทศมหาอำนาจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แกพูดเนี่ยมันอาจจะไม่มีความหมายกับคนที่เป็นนักลงทุนรายย่อยเท่าไหร่ อันนี้ผมพูดทั่วโลกเลยนะครับ หลังจากที่ผมเข้าไปดูในเรื่องของกระทู้แล้วก็ความเห็นต่างๆ ทั้งใน Reddit ทั้งใน Twitter เนี่ยนักนักลงทุนรายย่อยที่ถือในเรื่องของ altcoin หรือมี Bitcoin บ้างนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเนี่ยเขาก็อาจจะแบบเฮ้ยมันเป็นแค่เสียงนกเสียงกานะครับ เพราะว่า cycle ของนักลงทุนช่วงนี้เนี่ยเป็น cycle ที่แบบ คนถือไม่ขายอ่ะเยอะเพราะว่า อย่างอย่างสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ คือเราก็เห็นอยู่นะมีมีคนที่แบบว่า กลัวแล้วก็ขายกลัวแล้วก็ขายนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ยที่บิตคอยน์มันแบบผมนั่งดูอะนะฮะมันจากจาก สามแสนนะฮะลงมาจนถึงแบบแสนห้าภายในไม่กี่ชั่วโมงอะนะฮะนั่งแบบ ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็มีหลายคนที่กลัวแล้วแบบถอยออกไปนะฮะแต่ก็มีหลายคนที่แบบเฮ้ยเราจะไม่ขายแล้วนะครับก็โดยเฉพาะอย่างที่ผมเรียนนะครับคนที่ถือ altcoin เนี่ยแบบไม่สนหรอกนะแกพูดอะไรแกเรื่องของแก แต่แกมาทิ้งท้ายคำนี้ครับแกมาทิ้งท้ายได้แบบ แหมจะว่าข่าวนี้มันข่าวดีข่าวไม่ดีก็ไม่ได้นะ ข่าวมันก็คือข่าวนะมันก็คือข่าว แกบอกว่า Bitcoin is more of a substitute for gold than the dollar เออแกบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันน่าจะประมาณนะภาษาชาวบ้านนะมันน่าจะแบบ มาแทนทองมากกว่ามาแทนเงินน่ะดอลลาร์ เออมันจะเป็นตัวแทนของทองมากกว่าตัวแทนของดอลลาร์ นะฮะ คือแกบอกมันไม่มันไม่ให้อะไรที่แบบมาใช้แทนดอลลาร์นะในตอนที่แกพูดใน webinar นะแกบอกเนี่ยมัน มันยังไงอ่ะ มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่โอนง่ายโอนไวอะไรเงี้ยนะคือทั้งนี้ทั้งนั้นเอาล่ะผมไม่รู้ว่าแกมีความรู้ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเท่าไหร่ก็น่าจะ ถึงระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบ ทุกเหรียญทุกโปรเจกต์นะฮะ แกมองในเรื่องของบิตคอยน์อย่างเดียวเนี่ย คือเราก็เถียงกันไม่ได้บิตคอยน์มันก็ มันก็ใช้แทนดอลลาร์ยากจริงๆอ่ะนะ คือมันจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เหมือนกับคือถ้าผมต้องไปซื้อกล้วยทอดและจ่ายด้วยบิตคอยน์แล้วผมจะต้องยืนกับป้าแม่ค้าสองชั่วโมงกว่ามันจะถึงเนี่ยนะ คือก็คงแบบไม่มีอารมณ์อ่ะนะ นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคำนี้ที่แกพูดเนี่ยโอ้โหมันเป็นข่าวดังมากๆเลยอะว่า Bitcoin is more of a substitute for gold than the dollar คำนี้สำคัญนะครับ เพื่อนๆต้องสรุปในหัวนะครับข่าวที่ผมอ่านเนี่ย สรุปในหัวสรุปกับเพื่อนสรุปกับ แฟนสรุปกับคนที่ท่านดูด้วย หรือถ้าอยู่คนเดียวก็สรุปในหัวคนเดียวว่าเราจะ มองยังไงนะครับ ทีนี้ข่าวสุดท้ายผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ว่า อยากจะให้ดูวิดีโอของคุณบ๊อบบี้ลีบ๊อบบี้ลีเนี่ยแกเป็นอดีต ซี อี โอ ของ Exchange Exchange หนึ่ง B รู้สึก บี ที ซี ซี ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็น Exchange ในจีนแล้วตอนหลังมาขายให้ฮ่องกงนะฮะมาดูแกให้สัมภาษณ์นะ แกให้สัมภาษณ์ใน ซี เอ็น บี ซี
Year, two thousand. This is really the bull market year, two thousand twenty-one. Bitcoin, you know, has had a twelve-year history, and uh, it's gone up and down over the last twelve years. But the, the markets come in, the bull market cycles come in every three or four years. And two thousand twenty-one is that special year. We just had a block reward halving last year. So no one saw it coming. But last year, Bitcoin was tra- trading uh, barely at ten thousand dollars. It's already at over fifty thousand dollars. And I think uh, with the bull market, it could really go up to over a hundred thousand dollars this summer.
But wait, it gets better.
นั่นแหละครับ นั่นก็คือการให้สัมภาษณ์ของคุณบ๊อบบี้ลีนะบ๊อบบี้ลีเขา เป็นแกอาจจะไม่ใช่แบบ ระดับอีลอน มัสนะ แต่ว่าความเห็นของแกเนี่ยมีผลต่อวงการคริปโตเคอเรนซีพอสมควรเลยนะฮะแกเป็นนักวิเคราะห์ที่ มีความรู้แน่นปักจริงๆนะครับ แล้วก็หลายๆ ครั้งที่แกวิเคราะห์อะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกมาเป็นในลักษณะนั้นนะครับ แกบอกว่า บิทคอยน์ นะครับ สุดท้ายแกเห็นภาพว่าน่าจะไป ในเร็วๆนี้เร็วๆนี้อาจจะปี สอง ปีนี้นะฮะ น่าจะไป สามแสน ดอลลาร์ นะครับ สามแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ เก้า ล้านบาทนะฮะ ประมาณ และแกบอกว่า Bitcoin bull run is just getting started and it could do another five x surge from here นะครับ แกบอกว่า Bitcoin เนี่ยจากราคาตอนนี้มันจะไปอีก ห้า เท่า แกบอกว่า ตลาด bull market เนี่ยมันเพิ่งเริ่มนะ มันเพิ่งเริ่ม อืม โอเค นะฮะแกบอกว่าอย่างนี้ฮะ อีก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 อันนึงแกบอกว่า Bitcoin bull market cycles come every four years and this is a big one. I think it could really go up to over one hundred thousand dollars this summer นะฮะแกบอกว่า ตลาด bull cycle เนี่ยมันมาทุกๆ สี่ ปีนะ แล้วปีนี้เป็นปีใหญ่มากๆเลย และแกคิดว่า summer เนี้ย summer นี้หมายถึงของสหรัฐอเมริกานะ ก็คือ กรกฎาสิงหากันยาอะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่สงกรานต์แล้วนะ แกบอกว่ามันจะไปหนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ หรือ สาม ล้านบาทเนี่ย อืม ก็จำไว้เลยนะครับว่าคำพูดนี้บ๊อบบี้ลีเป็นคนพูดนะ นะครับบ๊อบบี้ลีเป็นคนพูดนะเออผมว่าคนทั้งโลกคงจะตามหาแกถ้าเกิดว่า ซัมเมอร์นี้แล้วมันไม่แตะ ราคานั้นนะครับ เอาละครับเพื่อนๆนั่นก็คือข่าวที่ คือ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยตั้งตั้งเตือนเนี่ยในเรื่องของแอปข่าวเนี่ยผมมีแบบเป็น สี่สิบ แอปได้อะนะครับในเรื่องของข่าวทั้งข่าวเศรษฐกิจข่าว Crypto นะฮะ แล้วก็ ผมก็ดูทั้งวันนะครับดูทั้งวันเรียกว่าทั้งวันทั้งคืนนะตั้งแต่เช้ายันยันหลับนะครับ ก็พยายามจะเลือกข่าวที่มันเป็นน้ำเป็นเนื้อมาให้เพื่อนๆฟังนะเพราะผมไม่อยากจะแบบว่า ทำให้แบบข่าวไม่มีอะไรมามาเป็นประเด็นนะฮะ และนั่นก็คือสามข่าวที่อยากให้เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์และอาจจะคอมเมนต์ก็ได้นะว่าคิดยังไงกับตลาดตอนนี้เอาล่ะเราเห็นราคาวันนี้เนี่ยนะฮะว่ามันเป็นยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นลองซูมซูมกราฟออกมาหน่อยก็ดีนะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กด subscribe และขอบคุณมีหลายคนที่ส่งข่าวส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้ทางช่องนะครับเป็นประโยชน์อย่างมากเลย DuuTorPai ครับ